เริ่มกรีดยางแล้วครับ หมดฝนแล้วนะครับ เข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาว ก็จะมาลุยกรีดยางครับ หลังจากที่พักไปนะครับ เดือนกว่าๆครับ ช่วงหน้าฝนก็ไม่ค่อยได้กรีดครับ นี่ก็คือยางมีดแรกนะครับ กรีดเบิ้ลสองมีดนะครับ เพราะว่าถ้ากรีดแค่มีดเดียวแค่เอาเปลือกแข็งออก น้ำยางก็จะได้น้อย ผมก็เลยใช้วิธีนี้แหละครับ อาจจะไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับ แต่ผมทำวิธีนี้แล้วก็น้ำยางมันก็ได้อย่างประมาณนี้ ทั้งๆที่ผมมากรีดก็สายแล้วครับ ทีนี้เวลาก็ประมาณสัก 7 โมงนะครับ น้ำยางที่กรีดก็ยังหยดยังย้อยอยู่นะครับ ดูครับยางเนี่ยที่เริ่มกรีดเมื่อช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยครับ สิงหา กันยา ตุลากรีดบ้างหยุดบ้างเนื่องจากว่าฝนตกนะครับ เนี่ยรอยกรีดที่ผ่านมาครับ พอเข้าสู่ช่วงหน้าหนาว อากาศเย็นๆนะครับ ยางก็จะไหลดีออกดีครับ ชาวสวนยางก็จะมีรายได้นะครับ จากการขายยางนะครับ ช่วงนี้ได้ข่าวว่า ราคายางพาราครับกำลังขยับขึ้น แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปอีกนานเท่าไหร่หรือว่าราคาเท่าไหร่ครับ ต้องรอดูสถานการณ์ในช่วงที่ชาวสวนยางพาราพร้อมใจกันเปิดกรีดนะครับ และปริมาณยางออกสู่ตลาดมากขึ้นกว่าเดิม ไม่รู้ว่าราคายางจะลดลงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้นเล็กเกินนะยังไม่เปิดกรีดนะครับ แต่บางส่วนเขาก็กรีดแล้วนะครับ ผมก็ว่าจะลองดูเหมือนกัน อันนี้หน้ายางครับที่ผ่านการกรีดมาแล้ว อันนี้เป็นยางหน้าแรกนะครับ ที่ผมกรีดลงมานู่นจนถึงเกือบโคนต้นครับ ประมาณนี้ผมก็ขึ้นหน้าที่สองนะครับ มันจะมีรอยตะปุ่มตะปำบ้างอันนี้เป็นตา ยางครับเรามองไม่เห็นเวลาเรากรีดไปมันก็บาดชิบนะครับ ทีมันก็ ประสาน เปลือกประสานหน้ายางของมันเองนะครับโดยธรรมชาตินะครับ